สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์วิธีชงชานมไข่มุกแก้วเล็กแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยลงเป็นคลิปแก้ว 22 ออนซ์ไว้แล้ว แล้วทีนี้มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็นานมากแล้วค่ะว่าอยากจะได้แก้วเล็กแก้ว 12 ออนซ์ที่สามารถขายในราคา 10 บาทได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันนะคะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะสำหรับราคาขายแก้วละ 10 บาทนะคะ วันนี้จะทำแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ และก็จะใช้เป็นผงชานมไข่มุกสำเร็จรูปค่ะ เพราะว่าต้นทุนก็อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ นี่ขนาดว่าต้นทุนไม่ค่อยสูง พอไปลองคำนวณต้นทุนดูจริงๆแล้ว ถ้าขายในราคาแก้วละ 10 บาทนี่แทบไม่ได้กำไรอะไรเลยนะทุกคน ได้ก็ได้น้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็พยายามทำส่วนผสมให้มัน balance กับแก้วละ 10 บาทแล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราลองไปทำกันดูนะคะ และผงชานมไข่มุกที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นผงชานมไข่มุกของอี้เหวินค่ะ ก็จะมีชาเขียวนม ชาเย็น เผือกหอม แล้วก็นมเย็นค่ะ ผงชานมไข่มุกสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ก็จะมีความหวานมาในระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะผสมครีมเทียมมาด้วยแล้วค่ะ ถ้าเป็นชาเขียวแล้วก็ชาเย็นนะคะ อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นใบชามาชงมากกว่านะคะ เขาจะได้ความอร่อยแล้วก็หอมกว่าใช้ผงสำเร็จรูปแบบนี้นะ และวันนี้ก็จะมีโกโก้ด้วยนะคะ แต่ว่าโกโก้เราจะไม่ใช้เป็นผงชานมไข่มุกสำเร็จรูปแบบนี้นะ เราจะใช้เป็นผงโกโก้ 100% เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าใครจะทำขาย แนะนำให้ใช้ผงโกโก้ 100% มาชงจะดีกว่าค่ะ จะได้อร่อยแล้วก็เข้มข้นมากกว่าใช้ผงสำเร็จรูปค่ะ และในคลิปนี้เราใช้เป็นผงโกโก้ลิตเติ้ลนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะคะนี่ค่ะเราก็ได้เตรียมแก้วชงไว้แล้วนะ ทั้งหมด 5 แก้ว 5 เมนู เดี๋ยวเราจะชงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ใช้เป็นผงชานมไข่มุกนะคะ เริ่มจากผงชาเขียวนมเลยค่ะสำหรับแก้ว 12 ออนซ์นะคะ เราจะใช้ผงชานมไข่มุกอยู่ที่ 2 ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าชอบเข้มข้นค่ะ แต่ว่าต้องไปคำนวณต้นทุนดีๆนะคะ ถ้าขายในราคาแก้วละ 10 บาทค่ะ และผงชาเย็นนะคะ ก็จะใส่อยู่ที่ 2 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ ก็จะใส่ 2 ช้อนชาทุกรสชาติเลยนะคะ เผือกหอมก็ 2 ช้อนชาค่ะ และนมเย็นก็ 2 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ ผงนมเย็นจะบอกว่าหอมมากเลยนะคะ ทุกคน หอมกลิ่นเหมือนกลิ่นนมแมวเลยค่ะ ทุกคนรู้จักนมแมวไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ก็จะใส่ 2 ช้อนชาเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นผงโกโก้ค่ะ อันนี้เป็นผงโกโก้ 100% เลยนะ ก็จะใส่ 2 ช้อนชาเหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่ชอบเข้มจะลดลงก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ผงโกโก้เขาจะมีความขมนะคะ เขาจะไม่มีความหวานเหมือนผงชานมไข่มุกสำเร็จรูปแบบนั้นนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนใส่ลงไปเลยค่ะ โดยจะใส่น้ำร้อนไปที่ 80 ml เท่ากันทั้งหมดทุกแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้ผงชานมไข่มุกละลายกับน้ำร้อนทุกแก้วเลยนะคะ พอละลายแล้วต่อไปก็จะมาใส่ครีมเทียมค่ะ โดยจะใส่ครีมเทียมอยู่ที่2ช้อนชาทุกแก้วเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชาเท่ากันเลยค่ะ ทุกแก้วเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็คือปรับลดเพิ่มในส่วนของน้ำตาลทรายได้เลยนะคะ แล้วก็คนน้ำตาลทรายกับครีมเทียมให้ละลายเข้ากันดีทั้งหมดทุกแก้วเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาใส่นมข้นหวานเลยค่ะ โดยจะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ 15 ml เท่ากันเหมือนเดิมทั้งหมดทุกแก้วเลยนะคะ และสุดท้ายก็จะตามด้วยนมข้นจืดค่ะ จะใส่นมข้นจืดไปที่ 15 ml เหมือนเดิมเท่ากันทั้งหมดทุกแก้วค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย นี่ค่ะก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีทั้งหมดทุกแก้วแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำชานมไข่มุกทั้ง 5 รสชาติของเราแล้วค่ะ ต่อไปเราก็เตรียมเทใส่แก้วน้ำแข็งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำแข็งใส่แก้วมาเลย ตักน้ำแข็งใส่แก้ว 12 ออนซ์ค่ะ อันนี้คือแก้ว 12 ออนซ์นะคะ แก้วแบบนี้นะคะ ก็เป็นแก้วที่ราคาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ จะเป็นแก้วมีลักษณะค่อนข้างนิ่มค่ะ เราก็เลือกใช้แก้วที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เพื่อที่จะลดต้นทุนลงมาได้อีกนะคะ เพราะว่าเราขายในราคาแก้วละ 10 บาทเองค่ะ เพราะว่าถ้าเลือกใช้แก้วที่มีราคาค่อนข้างที่จะแพงก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนแล้วก็จะไม่เหลือกำไรอะไรเลยนะคะทุกคน ตักน้ำแข็งใส่แก้วให้ครบทุกแก้วนะคะ อันนี้ก็เตรียมมาครบทุกแก้วแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะใส่ไข่มุกก็คือใส่ไข่มุกได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีไข่มุกใส่ให้ดูนะ ก็เลยจะไม่ได้ใส่ไข่มุกนะคะ จากนั้นก็เทน้ำชานมไข่มุกที่เราชงไว้ใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็จะเริ่มจากชาเขียวนะคะ แล้วก็เทให้ครบทุกแก้วเลยค่ะ แก้วไหนที่น้ำแข็งยุบนะคะ ก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นฝาเรียบนะคะ ใครจะใช้เป็นฝาโดมก็ได้ค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับชานมไข่มุกแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ เหมาะสำหรับร้านไหนที่อยากจะขายชานมไข่มุกราคาถูกๆขายให้เด็กๆนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ไปขายได้นะ แก้วละ 10 บาทก็ได้ค่ะ แต่ว่ากำไรก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะสำหรับเรื่องรสชาตินะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ อร่อยอยู่นะ ก็เหมาะสมสำหรับราคา 10 บาทนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากได้รสชาติที่เข้มข้นกว่านี้นะคะ ก็ต้องเพิ่มราคาขายขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าถ้าขายในราคา 10 บาทก็คือไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ถ้าเราเพิ่มส่วนผสมมากกว่านี้นะคะ อันนี้คือเราลองคำนวณต้นทุนดูแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็พอจะได้กำไรอยู่นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะ ก็ลองไปปรับรสชาติดูอีกทีนึงค่ะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรับได้เลยนะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มในส่วนของน้ำตาลทรายได้นะคะ และในส่วนของโกโก้นะคะ ก็อาจจะมีความเข้มข้นมากกว่ารสชาติอื่นๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นผงชานมไข่มุกเนาะ เราใช้เป็นผงโกโก้ 100% เลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเข้มมากก็ลดผงโกโก้ลงได้นะ หรือเพิ่มในส่วนผสมของนมหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้นะคะ ท้ายคลิปเรามีการคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะ ราคาต้นทุนแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะซื้อวัตถุดิบมาในราคาที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณต้นทุนของเพื่อนๆดูอีกทีนึงค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ